สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะเป็นการรวบรวมข้อมูลทางสถิติ เพื่อศึกษาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เราเริ่มสถิติย้อนหลัง งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม นะรวมทั้งหมด ยี่สิบห้า ปีดูได้ตามภาพนะครับ อ่างวดนี้เป็นงวดพิเศษนะออกวันที่ สิบเจ็ด นะ สิบเจ็ด มกราคมนะ ซึ่งออกมาหลายปีแล้วก็ย้ำเตือนเอาไว้นะครับผมเพื่อการลืมนะครับ ก็ข้อมูลสถิติ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะรวมทั้งหมด ยี่สิบห้า ปีก็ดูได้ตามภาพแคปหน้าจอรับไปพิจารณาด้วยนะครับผม เมื่อนำมาวัดกำลังเลขดูนะฮะเราจะเริ่มต้นกันที่สามตัวบนก่อนนะครับ ตัวเลขที่ออกมากได้แก่เลขหนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ดโดยมีเลขหนึ่ง กับเลขเลขเจ็ดสูสีกันเด่นนะฮะ โดยมีเลขหนึ่ง ชนกันสิบสองแต้มเหนือกว่าเลขเจ็ดแค่ แต้มเดียวนะครับก็ฉะนั้นก็สรุปไปเลขหนึ่งออกมากที่สุดนะครับ ส่วนกำลังเลขสองตัว ล่างนะครับ เลขที่ออกมาได้แก่เลขสอง ห้า หก แปดนะครับ เลขที่ออกมาออกออกน้อยนะครับได้แก่เลข สาม สี่ เก้านะครับโดยมีเลขห้าออกมากที่สุดนะครับผม ดูภาพประกอบไปด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นข้อมูลเฉพาะที่ออกที่ออกวันพุธนะฮะพุธย้อนหลังทั้งหมดยี่สิบห้างวด ก็ดูได้ตามภาพรับไปพิจารณาด้วยนะครับผม ต่อไปก็จะมาวัดกำลังเลขเฉพาะที่ออกที่ออกวันพุธนะครับเลขที่ออกมาได้แก่เลขสอง สาม หก แปด เลขที่ออกน้อยได้แก่เลขศูนย์ สี่ เก้า ครับโดยมีเลขแปดนะออกมากที่สุดแต่ก็ยังสูสีกับเลขสองกับเลขหกที่ชนกันสิบตัว แปดชนสิบเอ็ดตัวมากที่สุดนะเลขแปดออกมากที่สุดนะครับ ต่อไปเป็นกำลังเลขสองตัวล่างนะครับเลขที่ออกมากได้แก่เลขสอง ห้า เจ็ด เลขที่ออกน้อยได้แก่เลขหนึ่ง หก เก้า โดยมีเลขเจ็ดออกมากที่สุดนะครับ ดูได้ตามภาพนะสูสีกับเลขห้าเลขสอง ก็สรุปไปก็เลข เจ็ดออกมากที่สุดนะครับ ต่อไปก็เป็นการรวบรวมทั้งหมดนะฮะ กับรวบรวมกำลังเลขทั้ง เฉพาะเลขที่ออก งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมแล้วก็เฉพาะที่ออกวันพุธนะครับผม กำลังเลขมารวมกันหมดเลยนะครับ ก็จะมาดูกำลังเลขสามตัวบนก่อนนะครับ ก็จะสูสีกันนะฮะ เลขหนึ่งกับเลขสองนะฮะชนกันสิบแปดตัวเท่ากันนะครับ เลขโดยมีเลขเจ็ดชนกันสิบเจ็ดตัวนะครับก็สูสีกันเพราะฉะนั้นสรุปเลขเด่น หนึ่งกับสอง ผมชอบเลขหนึ่งครับเลขหนึ่ง เลยสรุปเลขหนึ่งออกมากที่สุดนะครับผม ส่วนเลขกำลังเลขสองตัวล่างนะครับ ก็ดูได้ตามภาพนะครับ อ่าเลขห้าชนกันสิบหก สิบหกตัวนะฮะเลขสองชนกันสิบสามตัวเพราะฉะนั้นสรุปเลขเด่นสองกับห้า เด่นสุดออกมากที่สุดก็คือเลขห้านะครับผม ข้อมูล เหล่านี้นะเป็นข้อมูลทางสถิติที่รวบรวมมาจากคณะผู้จัดทำหนังสือนิตยสารขวัญใจคนรวย นิตยสารพิมพ์ใจนิตยสารจุกบางจากนิตยสารศศิมา แล้วก็นิตยสารฮีโร่นะซึ่งมีวางตลาด คู่วงการมานานนานนับสามสิบปีแล้ว นะครับผู้ติดตามประจำย่อมเชื่อถือศรัทธา ที่ผลงานอันยาวนานนะครับท่านสามารถสั่งซื้อได้ตามภาพนะครับ ซึ่งเป็นช่องทางในการจัดซื้อนะครับก็ พิจารณาดูตามช่องทางด้วยนะครับผม ขอขอบคุณท่านที่ให้การอุดหนุน ด้วยดีเสมอมาในวาระโอกาสปีใหม่นี้ สิ่งที่ไม่ดีก็คงจงผ่านไปโชคไม่ดีก็จงผ่านไปสำหรับปีที่แล้ว มาเริ่มต้นปีใหม่ในงวดนี้ก็ขอให้ขอให้รับทรัพย์ เงินแสนเงินล้าน กันทั่วทั่วหน้าด้วยครับผมสวัสดีครับ